ฉันพัดหรือว่าพัชรี หลังจากที่บอสเลือกให้ฉันได้ไปเป็นตัวแทนที่จะไปเวิร์กช็อปที่ญี่ปุ่น ร่วมกับพนักงานที่ได้รับการคัดเลือก อีกประมาณ ยี่สิบ กว่าคนจากพนักงานทั้งบริษัทที่มีอยู่หลายร้อยคน ฉันที่เป็นตัวแทนพนักงานของบริษัท และเป็นตัวแทนหลัก ในการเวิร์กช็อปครั้งนี้จะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรก เป็นเวลาเกือบสองเดือน ฉันตื่นเต้นจริงๆ และฉันก็เตรียมตัวเยอะมาก เพราะว่าจะต้องเอาเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าไปเผื่อใส่ของฝาก กลับมาให้พี่ๆที่ทำงานด้วย เพราะทุกคนพอรู้ว่าฉันได้ไปญี่ปุ่นนะ ก็ฝากฉันซื้อของเป็นการใหญ่ ทุกคนฝากนั่นฝากนี่จนฉันรับฝากไม่ไหวทีเดียว ฉันบอกทุกคนว่านี่ฉันไปทำงานนะไม่ได้ไปเที่ยว แต่ว่าพวกพี่ๆที่ไม่ได้ไปด้วย อย่างเช่นพวกพี่ๆกลุ่มสามสาวสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ต่างก็ฝากซื้อเครื่องสำอางและขนมที่ญี่ปุ่นกันใหญ่ ความจริงฉันควรจะกังวลอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ดีใจที่จะได้ไปญี่ปุ่น เพราะว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ว่าฉันไปเที่ยว แต่ฉันไปทำงานต่างหาก และฉันก็ต้องไปพบหุ้นส่วนชาวญี่ปุ่น และลูกค้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานชาวญี่ปุ่น ที่บริษัทสาขาที่นั่นด้วย มันเป็นเรื่องที่ฉันกังวลในเรื่องของบุคลิก แล้วก็ความสามารถของฉัน ว่าฉันจะทำให้บอสวางใจได้หรือเปล่า ตอนที่ไปพบลูกค้าที่ญี่ปุ่นน่ะ ถ้าเกิดว่าฉันพบประธานบริษัทที่ญี่ปุ่นแล้ว ทำให้เขาไม่ประทับใจในตัวฉัน ก็หมายความว่าบริษัทของเรานั้นจะหมดโอกาสและเสียโอกาสไปด้วย ถึงแม้ว่าคราวนี้ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ได้รับการคัดเลือกไป แต่มีพี่ๆน้องๆไปด้วยกันอีกหลายคน แต่ว่าฉันก็เป็นคนที่มีไอเดียดีที่สุดคนหนึ่งที่บอสเลือกให้ แล้วก็ที่ลูกค้าและหุ้นส่วนชาวญี่ปุ่น เขาอยากจะพบตัวฉันที่นั่น อยากจะพูดคุยกัน แล้วก็อยากจะนั่งดื่มด้วยกัน คราวนี้ฉันไม่อยากให้ทุกอย่างผิดพลาด มันก็เลยทำให้ฉันเกรงมาก ฉันต้องเตรียมตัวหลายอย่างเลยทีเดียว ฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อบอส ฉันไม่อยากจะให้บอสกังวลหรือว่าถ้าฉันทำงานผิดพลาด บอสและบริษัทนี้ก็ต้องเสียชื่อไปด้วย ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวอีกแล้ว ตอนนี้ฉันแบกศักดิ์ศรีของบริษัท และแบกชีวิตของบอสเอาไว้ บอสทิพย์รักบริษัทนี้มากๆ แล้วก็อยากที่จะกระตุ้นให้ฉันทำงานนี้ให้สำเร็จในสินค้าที่ฉันออกแบบผลิตภัณฑ์นี้ จะต้องได้รับการยอมรับในต่างประเทศ ฉันรู้ว่านี่เป็นงานที่ยาก แต่ฉันก็พยายามจะเชื่อมั่นในตัวเอง อย่างที่บอสบอกให้ฉันเชื่อนะนะ บอสคอยให้กำลังใจฉันอยู่ห่างๆ แม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนปากหวาน แล้วก็พูดเรื่องหวานๆไม่เป็น แต่ฉันก็รู้จักกิริยาที่นิ่งเงียบของบอส และแววตาที่บอสมองฉันอย่างใส่ใจ ฉันรู้ว่าบอสเป็นห่วงอยู่ แต่ด้วยความที่บอสเชื่อมั่นว่าฉันทำได้แน่ เธอก็เลยไม่พูดหรือว่าไม่ได้ตักเตือนอะไร ยกเว้นว่าฉันจะทำผิดนะ ไม่กี่วันก่อนวันที่จะเดินทาง ฉันตื่นเต้น แล้วก็พยายามจะคิดว่าฉันจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกเนี่ย เพื่อที่จะลดความเครียดลงไป การที่ฉันได้ห้องทำงานใหม่ อยู่ติดสวนที่บอสจัดให้ สร้างแรงอิจฉาให้กับพวกพี่ๆที่ทำงานจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วทุกคนเข้ามายินดีกับฉันนะนะ ฉันรู้ว่าพี่ๆสามสาวสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่เข้ามายินดีกับฉันเนี่ย เธอก็คงจะดีใจกับฉันด้วยจริงๆ แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่แน่ว่าพวกเธออิจฉาฉันที่บอสน่ะให้อะไรๆฉันตั้งเยอะ และที่ความคิดของฉันมันโดดเด่นขึ้นมา ทั้งที่เข้ามาทำงานได้ไม่นาน แต่ฉันก็เลื่อนขั้นได้ขนาดนี้ พวกพี่ๆคงจะหาเรื่องมานินทากันอีก ฉันไม่อยากจะคุยกับรุ่นพี่พวกนี้ถ้าเกิดว่าฉันไม่โดนดัก ตอนพักกลางวันที่ฉันกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ พวกพี่ๆสามสาวสตรอเบอรี่ชีสเค้กน่ะ ก็ยืนดักรอฉันหน้าห้องน้ำ พร้อมกับโทรศัพท์ในมือที่มีรูปถ่ายอยู่ด้วย พวกนี้จะให้ฉันดูอะไรอีกนะ ว่าไงจ๊ะ น้องพัด หมู่นี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะจ๊ะ น้องเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ วันนี้ใกล้จะถึงวันที่น้องอ่ะจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะจ๊ะที่พี่ฝากซื้อเครื่องสำอางกับขนมน่ะ ถ้าเกิดว่าเจอน่ะก็รบกวนซื้อมาฝากพวกพี่ๆบ้างนะ พวกพี่ๆน่ะอยากไปญี่ปุ่นจะตาย น่าอิจฉาน้องจริงๆเลยอ่ะ เนอะพวกเรา ใช่ใช่ใช่แล้วนะเธอ น้องพัดน่ะ อายุก็แค่นี้เป็นพนักงานใหม่ แต่ว่ามีหน้ามีตาในบริษัทขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะ พวกเธอคิดว่ามันแปลกๆไหมล่ะ ก็คงไม่แปลกหรอกนะพวกเธอ เพราะว่าน้องออกจะน่ารักขนาดนี้ สงสัยว่าบอสเนี่ยเขาจะถูกใจน้องพัดน่ะนะ ไม่รู้ว่าทำยังไง ใช้อะไรอะนะ ถึงทำให้บอสติดขนาดนี้น่ะ จริงไหมพวกเรา ใช่แล้วแหละพวกเธอ อุ๊ย ไม่คุยเรื่องนั้นดีกว่า เดี๋ยวน้องพัสเขาจะคิดมากน่ะ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะจ๊ะ พวกพี่ไม่ได้อิจฉาริษยาอะไรน้องพัดเลยนะจ๊ะ พวกพี่น่ะยินดีกับน้องพัดมากๆเลยที่ได้ไปญี่ปุ่นนะจ๊ะ อย่าลืมของฝากพวกพี่ด้วยนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะ วันนี้พี่ก็มีเรื่องอะไรจะมาคุยกับน้องพัดนิดนึงอะจ๊ะ พอดีว่าเห็นภาพใน ไอ จี บอสภาพใหม่ด้วยนะจ๊ะน้องพัด น้องพัดอยากดูไหมล่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ เนี่ยบอสเพิ่งอัปเดตเมื่อไม่กี่นาทีก่อนนี่เองแหละ พวกรุ่นพี่ยื่นโทรศัพท์มือถือมาให้ฉันดู ในนั้นมีภาพใน ไอ จี ของบอสที่ลงในสตอรี่อีกแล้ว บอสลงใน ไอ จี Story แค่แป๊บเดียว เดี๋ยวภาพมันก็จะหายไปเอง แต่ว่าพวกรุ่นพี่พวกเนี้ยดันแคปภาพบอสเอาไว้คุยกันในกลุ่มไลน์ด้วย เนี่ยน้องพัดอยากจะดูไหมล่ะ พี่อยากแคปไว้นี่ไง ภาพตอนที่บอสอยู่บ้านในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะ ไม่รู้ว่าบอสอยู่กับใครนะ แต่งตัวเหมือนจะออกไปเที่ยวข้างนอกด้วย พี่ว่าบางทีอ่ะสงสัยบอสอ่ะจะมีแฟนอยู่ที่บ้านด้วยกันจริงๆนะน้อง เห็นไหมเนี่ย แต่งตัวแมนแมนว้ายน้องดูสิ บอสเป็นอย่างเงี้ยนะจ๊ะน้องทิพย์เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ เชื่อที่พวกพี่บอกกันหรือยัง ว่าบอสเป็นอย่างนี้ ถ้าน้องยังไม่เชื่อพี่นะ เนี่ยก็น้องก็ดูเอาเองเลยว่าบอสจะแต่งตัวยังไง น่ากลัวไหมล่ะจ๊ะ น้องพี่ว่าบอสเนี่ยชักทำตัวเหมือนอาเสียเข้าไปทุกทีแล้วนะ เลี้ยงอีหนูเอาไว้ในบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ จริงด้วยนะจ๊ะน้องพัด ระวังหน่อยก็ดีนะจ๊ะพี่ว่า ถ้าน้องจะประจบ อุ๊ยไม่ใช่สิ ถ้าน้องเนี่ยจะเข้าหาบอสเวลาทำงานบ่อยๆอ่ะ ก็ระวังตัวเอาไว้หน่อยก็ดีนะพวกพี่ขอเตือนเลยแหละ เพราะว่าบอสเป็นอย่างนี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าบอสมีเมียอยู่ที่บ้านน่ะ เมียบอสจะตามมาตบเอา พวกพี่ก็ช่วยไม่ได้นะจ๊ะถึงคราวนั้นนะจ๊ะ ใช่แล้วจ้ะน้องพัดเพราะว่าพี่บอกไว้เลยนะจ๊ะว่าถ้าบอสเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ลองดูภาพสองภาพนี้ดีๆสิ ดูให้ดีๆนะน้อง สังเกตให้ดีๆนะ เห็นเงาสะท้อนของภาพนี้ตอนถ่ายไหมล่ะจ๊ะน้องพัด น้องพัดลองสังเกตตรงมุมนั้นสิ ที่เงาจ้ะสองภาพเนี้ย มันมีเงาผู้หญิงด้วยนะ นั่นไงนั่นไงน้องพัดเห็นไหม ใช่ใช่น้องพัดเห็นไหมน้องพัดดูสิเนี่ยดูในโทรศัพท์พี่สิที่พี่แคปเอาไว้เนี่ยสองภาพเนี้ยนะน้อง เห็นไหมมีเงาสะท้อนของใครว้ายเป็นเงาสะท้อนผู้หญิงด้วยอ่ะเนี่ยน้องเห็นไหมมีแขนกับชุดผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ยลักษณะอาการแบบเนี้ยนะพี่ว่าเงาสะท้อนในภาพที่ถ่ายบอสเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงที่ถ่ายรูปเนี้ยให้กับบอสแน่ๆเลยน่ะใครกันนะที่ถ่ายรูปนี้ให้กับบอสทิพย์แหมจะใครซะอีกล่ะจ๊ะพวกเธอก็ต้องเมียบอสนะสิหรือไม่ก็คงจะเป็นแฟนบอสที่ยังไม่ได้แต่งงานกันน่ะเขาก็คงจะถ่ายรูปนี้ให้กับบอสตอนอยู่บ้านนั่นแหละ ในวันหยุดอ่ะคนเราอ่ะนะน้องนะจะอยู่กับใครได้นอกจากแฟนตัวเองน่ะใช่ไหมพวกเธอ ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่เธอ เนี่ยบอสต้องอยู่กับแฟนแน่ๆเลยอะถ้าอย่างนั้นนะภาพเนี้ยนะก็เป็นหลักฐานแล้วนะนะจ๊ะว่าบอสอะเขามีแฟนแล้วว่า
อุ๊ยบอสมีแฟนแล้วจริงๆบอสมีเมียอยู่ที่บ้านแล้วหลักฐานก็ชัดแบบนี้ว่าบอสจะมีผู้หญิงที่ถ่ายรูปให้เพราะว่าเงาของผู้หญิงคนนั้นมันสะท้อนในภาพถ่ายของบอสใน ไอ จี ใช่ไหมพวกเธอใช่ใช่ถูกแล้วแหละพวกเธอพวกเธอเนี่ยเข้าใจถูกแล้วเงาสะท้อนเนี้ยเป็นเงาของแฟนบอสไม่มีผิดและมันเป็นเงาของผู้หญิงไม่ใช่เงาของผู้ชายเพราะฉะนั้นทำไมล่ะจ๊ะน้องทิพย์ลองคิดตามที่พวกพี่เล่าให้ฟังดีๆสิจ๊ะเงาผู้หญิงไม่ใช่เงาผู้ชายก็แสดงว่า
แสดงว่าอะไรนะพวกเธอ แหมเธอทำเป็นโง่ไปได้ ใครๆเขาก็รู้ ต้องเป็นเพราะว่าบอสน่ะมีเมียคุมอยู่ที่บ้านนะสิ ถ้าเกิดว่าใครเป็นกิ๊กของบอสที่บริษัทเนี่ยนะตอนนี้เห็นภาพนี้ก็คงจะหนาวสันหลังกันขึ้นมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าบอสจะเขามีเมียแล้วนะเธอ
วายบอสมีเมียจริงๆด้วยอย่างที่พวกเราบอกเลยอะเห็นไหมน้องทิพย์เห็นไหมเห็นไหม
ฉันดูภาพนั้นแล้วก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่ง นี่เป็นเงาของแฟนบอสจริงๆเหรอ หรือว่าไม่ใช่ แต่ว่าในภาพนี้มันก็ฟ้องชัดว่ามันเป็นเงาของผู้หญิงอะ ผู้หญิงคนนั้นถ่ายรูปให้กับบอส ที่แต่งตัวแมนๆแบบนี้น่ะเหรอ แล้วมันจะทำไมล่ะ ถ้าบอสเขาจะมีแฟนแล้วพวกพี่พวกนี้ต้องเอามานินทากันด้วยหรือไง ฉันรู้สึกไม่พอใจ ฉันไม่อยากคุยกับพวกพี่พวกนั้นก็เลยเดินหนีออกมา ไม่ว่าพวกพี่พวกนั้นจะชวนฉันคุยยังไง ฉันก็ไม่อยากจะพูดต่ออีกแล้ว ฉันไม่อยากจะฟังหรือได้ยินอะไรทั้งนั้น ฉันโกรธจริงๆแล้วคราวนี้ ฉันทนไม่ได้แล้ว ทีแรกนะฉันก็ว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกบอสหรอก เรื่องที่พวกรุ่นพี่พวกนี้นินทาบอสน่ะ ฉันว่าจะไม่สนใจ แต่ตอนนี้มันชักจะเกินไปกันใหญ่แล้ว ฉันทนเก็บเรื่องนี้ไม่ได้ ฉันต้องคุยเรื่องนี้กับบอส ฉันอยากจะบอกเรื่องนี้กับบอสทิปแล้วแหละว่าพวกพี่พวกนั้นน่ะพูดอะไรเนี่ย ฉันเดินเข้าไปในห้องของบอสในทันทีด้วยความโกรธ ฉันไม่แน่ใจว่าตัวเองโมโหอะไรกันแน่ ฉันโมโหรุ่นพี่พวกนั้น หรือฉันโมโหภาพถ่ายนั้น นี่ฉันโกรธอะไรกันแน่เนี่ย ฉันอยากจะร้องไห้ออกมา มันอัดอั้นในอก ฉันอยากจะรู้ความจริง ฉันอยากจะฟังจากปากบอสเอง ไม่ใช่เรื่องที่ใครพูดถึง ทำไมฉันต้องรู้สึกเจ็บแบบนี้ด้วย ฉันเสียใจ ฉันไม่รู้ว่าฉันเสียใจที่ฉันโดนรุ่นพี่พวกนั้นมาดินทาบอสให้ฉันฟัง หรือว่าฉันเสียใจเรื่องอะไร ฉันแค่อยากจะรู้เนี่ย อยากจะรู้เรื่องของบอสที่ไม่เคยบอกฉันน่ะ ฉันเดินเข้าไปในห้อง บอสตกใจที่ฉันอยู่ๆก็เปิดประตูเข้ามาโดยไม่เคาะก่อน
นี่เธอเข้ามาทำไมพัด ฉันไม่ได้เรียกพบเธอซะหน่อย แล้วทำไมไม่เคาะประตูก่อน เดี๋ยวนี้เธอหัดไม่มีมารยาทกับฉันแล้วเหรอพัด เธอมีอะไรน่ะ มีธุระด่วนเหรอ
เปล่าค่ะบอส คือตอนนี้มันเป็นช่วงพักอยู่อะค่ะ
แต่มันก็ใกล้เวลาหมดเวลาพักแล้วนะอีกหนึ่งนาที เธอไม่คิดจะกลับไปทำงานที่โต๊ะเธอหรือยังไง หรือว่าห้องที่ฉันจัดให้ใหม่เนี่ยเธอไม่พอใจ
เปล่าค่ะไม่ใช่หรอกค่ะบอส ห้องนั้นหนูก็ชอบดีนะคะ แต่ว่าคืออย่างนี้นะคะบอส หนูอะค่ะ หนูโดนเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่ที่ทำงานนินทานะคะ แต่เขาไม่ได้นินทาหนูนะคะ เขาชอบมานินทาบอสให้หนูฟังนะคะ
นินทาฉันอย่างนั้นเหรอ ใคร ใครมันกล้านินทาฉันในที่ทำงานบอกชื่อมาให้หมด บอกชื่อมาเดี๋ยวนี้นะ
แต่ว่าถ้าหนูบอกไปอะบอสจะหักเงินเดือนพวกพี่เขานะคะ หนูไม่อยากจะเป็นนางมารร้ายที่ทำให้พวกพี่เขาต้องถูกหักเงินเดือนหรอกนะคะ แต่หนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะ หนูเลยต้องทำตัวเหมือนคนขี้ฟ้องนะคะ
ฉันไม่ได้จะหักเงินเดือนอะไรหรอก แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องรู้พฤติกรรมของพนักงานทุกคนในบริษัท
แม้แต่เรื่องการนินทานั่นเหรอคะบอส
แม้แต่เรื่องการนินทาก็ไม่ละเว้นหรอกนะ เพราะนั่นมันส่อถึงนิสัยและสันดานของคน ถ้าเกิดว่าเธอละทิ้งสันดานแล้วก็นิสัยทัศนคติลบๆของตัวเองไม่ได้ในที่ทำงานก็หมายความว่า มันย่อมส่งผลกระทบต่องานที่เธอทำอยู่แล้ว เพราะงานที่ทำมันจะมีความคิดที่ออกมาดีได้ยังไง ในเมื่อในหัวเธอยังคิดแต่เรื่องที่ไม่ดีตลอดเวลาแบบเนี้ย มันส่งผลต่องานแน่ๆ ฉันจะไม่ยอมให้มีการนินทาในเรื่องเสียหายอะไรในบริษัท เธอพูดมาว่าเขานินทาฉันเรื่องอะไรบอกมาสิ
ฉันเริ่มกลัวแล้วในตอนนั้น ฉันคิดผิดหรือเปล่าที่เข้ามาฟ้องบอสน่ะ ถ้าบอสโกรธจนปี๊ดแตกขึ้นมาจะทำยังไง ฉันพยายามพูดอย่างสุภาพที่สุด ฉันพยายามหาคำที่จะอธิบายบอส อารมณ์ของฉัน ความโกรธของฉัน มันทำให้ฉันบอกเรื่องนี้ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจากกระเป๋า แล้วก็เปิดให้ดูภาพของบอสในไอจี คือว่าพวกรุ่นพี่ แก๊งสามสาวอะค่ะ สามสาวสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรนั่นนะคะ ในกลุ่มไลน์นะคะบอส เขามาดักหน้าฉันที่ห้องน้ำประจำเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เขาชอบเอารูปภาพ ที่ดูบอสใน ไอ จี นะคะ เป็นภาพที่บอสลงนะคะ เขาชอบเอาภาพพวกนี้มานินทานะคะ เขาพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของบอส เวลาอยู่นอกเวลางานนะคะ และแถมยังบอกอีกนะคะว่า บอสมีแฟนนะคะ จากเงาสะท้อนในภาพอะค่ะ พวกพี่เขาส่องจนเห็นนะคะ ว่าบอสน่ะ มีแฟน เออ
มีแฟนอะไรพูดมาสิ ฉันมีแฟนอะไรเหรอ
เขาบอกว่าบอสแต่งตัวแบบนี้แล้วในอดีตของบอส คือบอสเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าบอสค่ะมีแฟนเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอะค่ะบอส หนูขอโทษนะคะที่หนู หนูขอโทษนะคะ เหมือนหนูสอดรู้สอดเห็นเรื่องของบอสเลยอะค่ะ แต่หนูทนไม่ได้ หนูต้องเอามาบอกบอสนะคะ ก็พวกพี่พวกนี้เขาพูดอย่างนั้นจริงๆนะคะ
เธอสนใจเรื่องนั้นด้วยเหรอ พัด เรื่องที่ฉันอยู่นอกเวลางานแล้วก็อยู่บ้านเนี่ยนะ ใน ไอ จี มันเป็น ไอ จี ส่วนตัวของฉัน ฉันจะลงรูปถ่ายของฉันหรืออะไรก็ได้ ทำไมทุกคนต้องมาแส่สารแหนเรื่องนี้ด้วย อยากจะรู้นักใช่ไหม เธอน่ะ อยากจะรู้กับเขาด้วยใช่ไหมพัด
เออคือคือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส แต่ว่า คือมันเป็นเรื่องของบอสอะค่ะ จริงๆหนูก็ คือหนูก็หนูก็อยากรู้ด้วยอะค่ะบอส หนูขอโทษนะคะ
ฉันไม่นึกว่าเธอจะเป็นคนแบบพวกนั้นนะ คนที่ฟังคำนินทาของคนอื่นง่ายๆ ถ้าเธอจะหูเบาเชื่อคนง่ายแบบเนี้ย ฉันก็อาจจะไม่มั่นใจแล้วนะว่าเธอจะทำงานชิ้นต่อไปได้ประสบความสำเร็จน่ะ เธอมีจุดยืนของตัวเองบ้างหรือเปล่า ความคิดของเธอน่ะ นอกจากหูเบาฟังคนอื่นในเรื่องไร้สาระแบบนี้น่ะ
แต่ว่าในภาพเนี้ยหนูเห็นเงาสะท้อนจริงๆนะคะ ว่ามีเงาสะท้อนของผู้หญิงอยู่ในนี้ แล้ว คือหนูไม่กล้าจะถามบอสนะคะแต่แต่หนูก็หนูก็อยากรู้นะคะว่าว่า
ว่าอะไร เธออยากรู้ว่าอะไร บอกฉันมาสิว่าเธออยากรู้ว่าอะไร พัดพูดไปเดี๋ยวนี้นะ
คือหนูอยากรู้ว่าบอส บอสมีแฟนหรือยังนะคะ บอสมีแฟนหรือยังคะบอส ฉันพูดออกไป นั่นเป็นคำถามเดียวเลยที่ฉันอยากถามบอสมากที่สุดมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ฉันไม่กล้าพูด ฉันไม่กล้าพูดจนวันนี้น่ะ ฉันอยากจะรู้ว่าบอสยังโสดอยู่หรือเปล่าก็แค่นั้น ฉันบอกออกไป บอสอึ้งไปสักพักหนึ่ง เธอเงียบแล้วก็กอดอก ก่อนจะมองหน้าฉัน และเธอก็บอกความจริง
นี่พัด เธอดูภาพนั้นดีๆนะ เงาสะท้อนนั่นน่ะ ผู้หญิงใช่ไหม คนที่ถ่ายภาพให้ฉันเนี่ย ไม่ใช่แฟนฉัน แต่ว่าเป็นป้าแม่บ้าน ที่เขาทำงานให้กับฉันมานาน ตั้งแต่แม่ตายเนี่ย ป้าคนนี้ก็ทำงานอยู่กับฉันตลอด ป้าเขานะ เป็นคนที่ดูแลฉันมาตั้งแต่เด็กด้วยเหมือนกัน เขาเหมือนแม่อีกคนของฉัน เขาก็เลยถ่ายรูปฉันตอนอยู่บ้าน แค่นั้นแล้วทำไมล่ะ ฉันมีแฟนที่ไหนล่ะ นั่นมันป้าแม่บ้านเธอเข้าใจหรือยัง
ป้าแม่บ้านเหรอคะ อุ๊ย ป้าแม่บ้านจริงๆด้วยนะคะบอส เออหนูไม่รู้อะค่ะบอส
เธอนี่มันเชื่อคนง่ายจริงๆ แต่ฉันสงสัยจริงๆนะ เธออยากจะรู้ว่าฉันมีแฟนด้วยเหตุผลอื่นหรือเปล่า พัด เหตุผลส่วนตัวของเธอน่ะมีไหมที่จะอธิบายเรื่องเนี้ย ที่เธอบุกเข้ามาในห้องฉันอย่างบุ่มบามเนี่ย จะถามเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ เธอรู้ไหมว่าฉันเสียเวลางานไปเท่าไหร่แล้ว ที่เธอเข้ามานั่งพูดนั่งถามฉันแบบเนี้ย ฉันเสียเวลางานไปเกือบสิบนาที แล้วที่ฉันต้องนั่งฟังเธอพร่ำเรื่องไม่เป็นเรื่อง
บอสหนูขอโทษค่ะ หนูเข้าใจผิดนะคะ คือหนูอารมณ์เสียไปหน่อยอะค่ะ แล้วหนูก็กลัวนะคะ
เธอกลัวอะไร
หนูกลัวว่าบอสจะมีแฟนแล้วอะค่ะ
เธอกลัวทำไม
เออ คือไม่มีอะไรค่ะบอส คือหนู หนูแค่ หนูกลัวเข้าใจผิดอะค่ะ หนูแค่กลัวว่า หนูแค่กลัวว่าเรื่องที่คนอื่นเขานินทาจะเป็นความจริงแล้ว หนูคือ คือหนูคิดมากไปเองอะค่ะ ไม่มีอะไรค่ะบอส
บ้ากันใหญ่แล้วนะเธอเนี่ย ออกไปได้แล้ว ฉันจะทำงานต่อ
บอสดูโกรธฉันมากเลย แล้วเธอก็ไล่ฉันออกไปจากห้อง ฉันเสียใจจริงๆ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเอาเรื่องพวกนี้มาถามบอสหรอกนะ แต่ว่าฉันคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะ ฉันโมโหจริงๆ นี่มันเป็นความผิดของฉันสินะ ฉันไม่น่าจะถามเรื่องนี้กับบอสเลย มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรพูดถึง แต่ฉันก็หูเบาไปฟังพี่พวกนั้นอย่างนั้นเหรอ ฉันนี่แย่จริงๆ ฉันควรจะขอโทษบอส แต่ว่าฉันก็ไม่มีโอกาสเลย จนกระทั่งพวกเราบินลัดฟ้า มาที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน ในวันงาน ตอนนี้ฉันไม่ค่อยมีสมาธิกับเรื่องงานสักเท่าไหร่ เพราะว่าฉันกังวลว่าบอสจะโกรธฉันเรื่องวันนั้นน่ะ ฉันกลัวว่าบอสจะไม่ชอบฉันแล้ว แล้วเธอก็จะเกลียดฉันแล้ว ที่ฉันไปฟังคนอื่นน่ะ ฉันรู้ว่าตัวเองไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้ ฉันพยายามจะไม่คิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบนะ ฉันมาที่ญี่ปุ่นกับบอสพวกเราอยู่ด้วยกันที่โรงแรมหรือที่เรียกว่าเรียวกัง เป็นโรงแรมขนาดเล็กสไตล์ย้อนยุค แล้วก็พักอยู่กับหุ้นส่วนที่นี่ ร่วมกับพนักงานอีกหลายสิบคนที่มาด้วยกันด้วย